ธรรมชาดกแผ่นที่ สิบสอง ลำดับที่ ยี่สิบสาม โดยหลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีชื่อเรื่องว่า ยารักษางูกัด
ครูบาบวชใหม่ พยางก็ไปในป่าไปไอ้อย่างงูกัด พอเห็นโตเลยนะ กัดหน่อยๆนะกัด นิ้ว นิ้วเท้าหน่อยนึง เจ้าของก็บ่ได้ใส่ใจเพราะมันบ่เจ็บ พอมาประมาณทักสองอาทิตย์มันบวมขึ้นบ่นะ อ่า พอบวมขึ้นไปหาหมอบ่ หมอโรงพยาบาลนายุ่ง เขาก็เลยนอนให้นอนโรงพยาบาล เขาจับนอนเขาตรวจ ยาแก้อักเสบยังไง ทั้งฉีดทั้งชันมา พอกลับมาวัดเมื่อวานหลวงพ่อก็มาเห็นนี่ มันยังแดงอยู่ มันยังสีบ่ทันลบ มันยังแดงอยู่แสดงว่ามันมีเชื้อ คู่มือนะมันอันตรายนะ ขันเฮาบ่จักสาเหตุ มันอาจจะไม่เชื่อเขากระแสเลือดก็ได้ หลวงพ่อก็เลยบอก ฝากไปทั้งให้ส่งไปทั้งโรงพยาบาลศูนย์อุดรเมื่อวานก็เลยโทรไปหาพวกหมอที่รู้จัก กับเพิ่นเพิ่นก็เลยเอามาเลยเอามาเลย ก็เลยให้พระส่ง กับโชเฟอร์ก็เลยส่งไป ไปฮอดเขาก็เลยไปตรวจเบิ่งเขาก็ตรวจว่ามัน กระแสมันเข้าไปในต่อมน้ำเหลือง คงจะเกี่ยวกับในต่อมน้ำเหลืองอยู่ ขาหนีบนะ มันขึ้นไป จุดนั้นนะเขาก็เลยจับนอนโรงพยาบาลเมื่อวานนะ ก็เลยบ่ได้มา ถ้าหากว่าเป็น หนามหรือว่าเป็นฝีเป็นหนามธรรมดาเขาก็ บ่ได้วิตกกังวลหรอกเพราะว่า มันอักเสบมันก็ต้องมี แต่ในงูกัดบ่ตะขาบกัดบ่เอียงกัดก็บ่ฮู้จัก อาจจะเป็นงูพิษกัดก็ได้ งูบางตัวมันพิษมันขึ้นที่หลังก็มีได้ บางตัวนะคัดกัดแล้วมันขึ้นทันทีเลยอันนั้นก็ แบบหนึ่ง อันนี้มันกัดแล้วมัน มันบ่ทันขึ้นเดียวนั่น มันก็มันขึ้นที่หลัง เพราะนั้น พ่อจะไปไว้ใจก็บ่ได้บางทีมันเป็นพิษเป็นภัย ต่อไปภายภาคหน้า หลวงพ่อก็ได้ส่งเขาโรงพยาบาลเมื่อวาน ไปกับหมอเพิ่นก็เขาก็จัดการอย่างที่บ้านน่ะ อย่างที่หลวงพ่อ คิดว่าคือกันมันไป นี่แหละผู้ใดก็ตาม พระอยู่ในวัดของเฮาคันว่ามีอย่างกัด ขั้นสงสัยแล้วก็บอกมาหาหมู่เอายาใจ ลงยาหลวงพ่อเนี่ย ดีเลยให้จดจดไฟหน้าผู้ใด คันอยู่ในบ้านขี้เข็บแม่งอด เออหรือว่า ไอ้อย่างงูกัดโดยหาสาเหตุอะไรแต่บ่ถึงกับงูเห่างูจงอางนะ งูเขียวหางใหม่เนี่ย สงัดมากเลยวันนั้นไป งูเขียวหางใหม่เนี่ย เด็กหน่อยมาตะกอนเด็กหน่อยมา ถางปลาให้หลวงพ่อเนี่ย นักเรียนจาก สองสามร้อยสี่ห้าร้อย ถาง นั่นนะถางหญ้าออกจากต้นไม้สัก ปลูกไม้สักไม่ดูไม่ค่าแล้ว ขึ้นกัน เหตุไหนเครื่องตัดหญ้ากระบอกมีในสมัยนั้น เอาเด็กหน่อยแล้วมาถางเด็กหน่อยมันก็ความระเวียงระวังมันก็บ่มี มันก็ฟันไปเลยของมันนะ ไปมาไปเหยียบ งูเขียวหางใหม่เด็ก งูเขียวหางใหม่กัดแล้ว เออ ทั้งคู่ทั้ง คู่บาก็เอามาแล้ว ใส่หล่ออยู่มาแล้ว เนี่ย มาขางสลาก นี่แหละอย่าหลวงพ่อจำไว้นะ ให้หลวงพ่อ แปลว่าเด็กหน่อยมาโรงเรียนห้าได้เนี่ยต้องเตรียมไว้รถยาเนี่ยมันไป พักนอก พักนอกขนาดกำย่อมย่อม พักนอก แล้วก็เฉลดพังพอนเฉลดพังพอนตัวผูที่มันเป็นหนาม ใบแหลมๆกลางกลางมันสีแดงๆนะ เฉลดพังพอน แล้วก็ พริกไทยพริกไทยเฮาเนี่ยพริกไทยใช้แกงเฮาเนี่ยเอาเป็นเม็ดแห้งดีหรือเอาเป็นผงก็ได้ มาตำใส่กันบัดนี้ตำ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 โขกใส่กันแล้ว พอโขกใส่กัน เรียบร้อยเลยก็เอาน้ำมักเน่าไปนะบีบลงใส่มันหลายๆหลด บีบใส่มันหลายๆแล้วโปะไปนะ เราเอาไอ้ เปลือกหมักเน่านะ เปลือกหมักเน่าที่มันเข้าฝานเขาบีบน้ำออกแล้วนะ เช็ด เช็ดมงเป็นแผล แผลที่งูกัดให้มันสะอาด เช็ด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 เอาเปลือกมะนาวเช็ดเช็ดเช็ด พอเช็ดจนพุ่นจะเลือดเย็บพุ่น บาดนี้ก็เอา ใบ บัวบก กับเสลดพังพอนน่ะที่ว่าใส่พริกไทยน้ำพร้อมนะ โปะเข้าไปแล้ววะนะพอโปะเข้าไปแล้วก็ เอาผ้าขาวมัดไว้ เออเอาผ้าขาวมัดไว้ ถ้ามันแห้ง ก็มันแห้งแสดงว่าพิษมันแห้งนะ ถ้ามันแห้งเอาน้ำมักเน่าเนี่ยหยอดลงไปใส่อีก มันอะไรก็ชักชั่วโมงนึงให้เปลี่ยน เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปอีก สามเทือเท่านั้นแหละ บ่มีแต่ทั้งสีไข่สี งูเขียวหางไหม้แต่คนมันกัดแขนเนี่ยโอ้ เออ กันมันกัดแขนไปเนี่ยก็ท่อแข้งมาละแขน กำมันกัดตีนก็แข้งก็ท้อขาไปแล้วหน่อย มันบวม แต่ว่าใช้ยาตัวนี้กลับบ้านไหนเลยเด็กน้อยทุกคนที่ ที่มาอยู่ในวัดเท่า เนี่ยแหละ พ่อโตมาบ้านเนี่ย เด็กน้อยมาถางปลาเนี่ยทั้งทั้งผีทั้งปลาม่วง เด็กน้อยมัน สี่หาร้อยไปเลย เออหมูผัดหลายบาท หมูปลาก็หลาย เด็กน้อยอ้อม ถางอ้อมหมูบ่พี่ทางไปเป็นแลนพาวงเด็กน้อยออกไป หลวงพ่อเห็นโอ้อันตรายตัวนี้วะ ต่อมาอีกถางอีกเห็นงูจงอางยกข้อเธอเลอะเธอเลอะเธอเลอะพานหมูเด็กน้อยเด็กน้อยตัวแข็งนะ แลนนี้บ่เป็นเลย หลวงพ่อก็เลยเห็นอีกโอ้ บ่เป็นแต่เสียงไว้อันนี้อันตรายมากก็เลยสั่งงดนะก็เลยบ่มีการถางป่า มาหลายปีแล้ว ต่อมาก็เลยใช้เครื่องใช้เครื่องตัดหญ้าบัดเพราะต่อมาเนี่ยเอาพวกผู้เฒ่าพวก ผู้ใหญ่มาตัดเด็กหน่อยก็เลยยุดให้ยุด เบิ่งแล้วอันตราย แต่ก่อนก็ยังเป็น ป่าหญ้าอยู่มันก็บ่มีหยัง มีแต่ถางมีแต่งูเขียวหางไหม้ โดยมากก็กัดเด็กหน่อย นี่แหละคือยาที่ ที่หลวงพ่อใส่ในวัดของเฮาตาวัด ตะเริงก็มีเลย มีชาวบ้าน ปั่นหวยเวียงงาม เขามาหาปูหาปลาอะไรพวกนี้ พ่อน่ะไปอยู่ในน้ำงูในน้ำงูในน้ำมันสงสัยเป็นงูเห่าน้ำนะมันพิษไล่ด้วยกันนะ พอมันกัดคือมาเนี่ยยางผ่านหนาวัดไปเนี่ย ตัวเหลืองเขาเหลืองเขา โอ้บ่ได้กลับพอหอดบ้านเลย เขามาหาคู่บาเขามาหาพระ หลวงพ่อกับฉันน้ำน้ำอยู่ตอนบ่ายนะ เขามาสองผัวเมียเป็นไม้ยังหรอวะโอ้ยงูจะไม่ยังกัดคนหน่อยอยู่ในน้ำเลยฮะ เบิ่งโน่นโอ้ เจ็บโอ้เจ็บเพราะฉะนั้น ตัวเหลืองกันแล้ววะว่า หลวงพ่อก็บอกให้พระเดี๋ยวนั่นเลย คนไปคนละไม้คนละมือมันไปผู้หาผักเน่าก็มีผู้หาผักหนอกก็มี ผู้ ผู้หาพริกไทยก็มี ผู้หาเจล็ดพังพรก็มีมาผู้หาโคกหาจาก มาดึงตึงหน้าเขามันก็โขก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  เอาน้ำผักเน่าบีบเป็นให้แล้ว มันแหนแหนนอกพอเรา มันแหนนครับแหนนหน้าอกเอาเอาเอาน้ำมัน เอาน้ำผักนอกมาก บีบน้ำผักเน่าเอาซ่อนแตะ น้ำพักนอกับเสลดพังพอนเทออกมาใส่แก้วมันก็เขียวปึ๊ดมา ผสมกับน้ำเข้าไปเกือบ ครึ่งขอนแก้วนะเอากินวะ พอกินเข้าไปสักพักหนึ่งเท่านั้นนะหายใจโล่งนะหายใจโล่งนะครับโอ้ ได้ผลอีหลีตัวเนี้ยวะ อันนั้นก็โป๊ะไปอีก สองสามเถื่อท่านนะไป ก็เลยเอาพังพอนเอาเสลดเอายาไปไปเฮ็ดอยู่บ้านแล้ววันนี้นะวะบ่เป็นอย่างดอกบาดเดียว เขาก็เลยกลับไปนั่นแหละ ยาของเฮานี่ใส่ได้ผลมามากยาตัวนี้ เพราะนั้นผู้ใดก็ตามในวัดของเฮาถ้ามีงูเขียวหางไหม้อย่าไปนอนอย่าไปชลาใจบ่ได้นะ พระวัดหินมักเป้งไปจับงูงูเขียวจับไปทั้งย่าน จับพระทั้งย่านพร้อม เออทั้งย่านพร้อมพระทั้งหานพร้อมเลยไปจับจับห่าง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 ข้อมัน มันก็แหว่งข้อมันก็มากัดนิ้วมือ พอกัดขึ้นมามันก็ปล่อยพิษอย่างเต็มที่ของมันแล้วมันโกรธเด้ เพราะในสุดนิ้วมือขาดเลยเน่าเลยขาดเลยขาดเป็นนิ้วเลย เออมันบวมขึ้นบวมขึ้นแล้วขาดเลย นี่แหละ อันไหนผู้ใดก็ตามอย่าไปหาจับอย่าไปหาเล่นกับงูขันบก ใจกล้าใจเก่งอีหลี ก็มาจับด้วยความมั่นใจนะยังค่อยจับ ขันย่านย่านก็กลัวนะยาอย่าอย่าจับจับพอเป็นยาจับ พอจับแต่ข้อมันหางมัน หางมันเกี่ยวแขนเท่านั้นนะเออ นี่แต่เออเออเออขึ้นมาละบาดนั่นแหละ เออมันยังเกี่ยวแขนมันก็กัดตัวบาดนะ เพราะนั้นจับหัวมันก็ต้องจับหางมันพร้อมเลยคันที่จับงูต้องจับให้เป็นมันมา นี่อันตรายนะนี่คือสอนวิชาหลอกครอบให้ อยู่ในป่าในดงและอีกอย่างหนึ่ง ท่อน้ำคือกันอยู่ในห้องน้ำห้องทาน เวลาเขาจะเข้าห้องน้ำ มันมีท่อน้ำ เขาต้องเปิดน้ำถิ่มซะก่อนอย่างแรกเปิดจ่าแข็งแห้งทางแห้งๆเลย เพราะมันหนาแรงมากเนี่ย มันวัดของเขามันมีแมลงไง แมลงขี่เคปหน่อยมันก็หิวน้ำคือกันเนี่ยมันก็เข้าไปในท่อน้ำ เขาไปมักอย่างมันหิวน้ำ เนี่ย พระ หลวงพ่อนี่เซอร์แล้วนะไปยังมาสอนวิชาฉลาดให้พวกเฮาทั้งหลายฟัง หลวงพ่อก็เปิดมาออกมือตรงหลดแล้วนะไป เออพอน้ำอยู่ในกุฏิเด้ กุฏิพอมันกุฏิหลวงพ่อเนาะกุฏิอีกหลังหนึ่งสร้างใหม่ โดยมากุฏิสร้างใหม่เนี่ยมันชอบนักมันไปแมลงปองเนี่ย มันก็เข้าไปในหู้นั่นแหละหู้หู้ท่อน้ำพอเปิดปั๊บจะได้ออกมือตรงโอ้ยปุ๊บปัน ทานไฟเราเนี่ยเผาอะไรเนาะไป แบมือแปลงแซงนะปะเบิงโอ้โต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 แม่งอดท่านนี่วะ เออตัวปักไงแม่งอดแม่ม่านอีกต่างหาก ตายตายตายนี่ โอ้มันเจ็บตั้งแต่ เศร้า จนขวบเก่าวันนี้ยังคอยเศร้ากันไป ยาแล้วยาอีกคนไปจักไม่ยายังต้องใส่เข้าไปมันก็คือเก่าไป เออมันเตะเขาขีดตะแลบนะมันเจ็บไหล โธ่แมงงอดบ่แม่นธรรมดาตัวนี้ หลวงพ่อก็เลยจำไว้จักให้คักผ่านเวลาที่เปิดน้ำใส่ออกมาต้อง เปิดทางออกแห้งๆก่อนมันออกก่อนหน่อยไปนี่อย่างอยู่ในหัน ยังคอยยังคอยเอามาใส่เปิดจากตะวันยังคอย ยังคอยมาใส่ เพราะนั้นพวกเฮานะ อันนี้คือสอนวิชารอบคอบให้เฮาอยู่ในป่าในดง บ่จักขี่เข็บหน่อยบ่จักแม่งอดเจ็กมันมุดเข้าไปใน ไปในทอมันหิวน้ำเนี่ยมันก็ไปกินน้ำอ่ะ อันนี้ก็อันนึงคือกัน เวลาอยู่ในกุฏิคือกันนั่นหลวงพ่อจึงบอกว่า ใส่น้ำมันไปเนอะ รอลื่นไว้ มาแล้วแม่งอดขึ้นไปมันก็ไปเจอน้ำมันมันก็ถอย พวกขี้เข็บมันไปเจอน้ำมันมันก็ถอยพวกน้ำมันเนี่ย มันขามบ่ได้ถึงจะหน่อยก็มันก็ขามยาก อย่างพวกนั้นยาต้องใส่น้ำมันไว้กันไว้กันปวกกันหมดกันแม่งงอดกันตะขาบ ไว้มันไป แล้วก็กุฏิคือกัน พวกผาพวกหยังพับไว้ให้ดี พวก ประตูเวลาเจ้าของพยูให้ปิดไว้ อย่าไปเปิด บางที่มันแม่นอยู่ ตัวน้อยๆมันขามบ่ได้แต่ตัวใหญ่เด้ บางที่มันเข้าไปหาตุ๊กแกไปหา จิงจกจิงเลนมันอ่ะมันขึ้นไป เออเข้าไปก็ไปนอนถาครูบาอย่างบางที่ครูบาเข้าไปมันก็ไปซ่อนลบ อยู่ในผาอุยุอุยะนะ บาดถ้าเจ้าของจะนอนรับเนี่ยบ่ งูก็ออกมาพอดีนั่นแหละบาดเนี่ย มันจิ เออชักเออบาดใดละบาดเนี่ย อ่า อย่างพวกในขั้วคือกัน พวก ชั้นล่าง ชั้นล่างที่เป็นกระเบื้อง เวลาจะออกไปใส่ต้องปิด ลันกุนลันปิดไว้ให้ตีให้ดีประตู เพราะว่า ยามเว้นเฮาบ่อยู่นะ อาจจะเป็นข้างคก จิ้งจกตุ๊กแก พวกกบพวกเขียดมันนั่นแหละงูมันไล่มากมันบ่มีหลังไปมันกระโดดเข้ามาเข้าไปในห้องของเฮา เพราะเจ้าของเปิดซาวาไว้เลยบ่ปิดไว้ อะไรพวก กบพวกเขียดมันก็กระโดดเข้าไปเห็นมันนั่นเลยมันก็หามงหลีกตายขึ้น บาดในงูมันก็จะนั่ง กบนั่งเขียดเข้าไปเนี่ยมันน่ะไปกินอยู่หันแล้วกัน มันก็นอนอยู่หัน นี่แหละอันตรายเขาอยู่ในป่า อันนี้คือวิชาอยู่ในป่าต้องรอบคอบ ปกติของเฮามันมีอสรพิษมันมีงูมีหยัง ก็มันหลายบ่มันบ่หลายหรอกมันบ่หลายแต่ว่า คู่มือเนี่ยก็เริ่มเห็นหลายขึ้นมาหนาตาขึ้น เพราะเหตุใดเพราะมันบ่มีหมู แต่ก่อนมันมีหมูป่า มีหมูป่ามันกินมัดงูลงไปหมูหมูมันจมูกดีเลยมันสุบซับสุบซับสุบซับมาหากิน งูอยู่ทางใดเนี่ยแปลว่า หมูป่ามันกินมัดนะมันกินหดงูเห่างูจงอางพอเนี่ย พวกงูหลงงูเหลือมมันกินมัดนะ มันไล่สวบเลย หมูมันไหวเลย แต่เดี๋ยวนี้มันหมูมันบ่มีหมูมันหน่อย เพราะในสัตว์พวกนี้มันก็เลยขยายพันธุ์ขึ้นมา แต่ว่าถึงอย่างไรถนนเท่ากับรองรับอยู่แล้วถนนเท่ากับกว้าง ขณะว่าเขามีไฟฉายกลางค่ำกลางคืนเนี่ยมันก็บ่น่ากลัว คันเฮาระมัดระวังนะ คันว่า เดินด้วยความประมาทก็ยังว่าเนี่ย เดินชุมๆซ้ำๆบ่มีไฟ ไปย่ำมาคืน ไปเหยียบหางมันก็ บ่แม่นเหยียบหัวมันเหยียบหางมันกัดหล่นแล้ว เพราะนั้น สิ่งโมนี้นะเฮาอยู่ในป่าบ่แม่นแต่อยู่ในนี่มันไปอยู่ไสก็ตาม มันเฮาอยู่ในป่าอย่าให้เป็นภาระผู้อื่น จะต้องระมัดระวัง หลวงพ่อบ่เคยได้ อยู่ป่ามาตั้งแต่อายุสิบเอ็ด สิบสองปีบ่เคย ถูกงูกัดบ่เคยถูกตะขาบกัดมันไปมีแต่แมลงป่องนะเรื่องแมลงป่องเอาหลายเทืออยู่ หาหลังเทือกันเนี่ยอยู่ในตารางกุฏิเจ้าของกัน บ่ได้ใส่รองเท้ายางๆไป พอเห็นว่ามันแปลนอยู่นะไป ไปมันก็เหยียบมันก็ซัดหล่นแล้ว แมลงป่องนะไป โอ้ ตีนแบนแป้งแซงเรานะไป โซ่สิเศร้าได้ นะ อันนี้ก็คือ สรุปแล้วก็คือขาดความรอบคอบคือกันมันไปเหยียบมันเลย เพราะนั้นต้องมีไฟฉายถ้ามันคำขึ้นมาแล้วไปใส่ต้องมีไฟฉายต้องดูให้รอบคอบเขามันถูกกัดแล้ว อย่าไปอยู่ซื่อๆก็ต้องมาหาหมูหาเพื่อน ใส่ยุกใส่ยาเพราะ พิษ ตัวนี้มันอันตรายถึงตายได้ เนี่ยเป็นถ้ำโอสถกับแมนยูใส่ถ้ำโอสถกับแมนยู หลวงพ่อปฏิเสธถ้ำโอสถท่านผู้เพิ่นไม่ถ้ำโอสถมันกับแมน เฮ้ามันบ่ไม่ถึงขั้นนั่นนะสิมันต้องใส่ยาโอสถ ยังคอยประคับประคองมัน เพราะนั้นเบิ่งหน้าลูกหลานพระเณรทุกองค์นะ สรุปแล้วก็คือความรอบคอบนะไปอยู่ใส่ การว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นบ่แม่นแต่เจ้าขององค์เดียวนะเห็นจีแล้วนะ พอหางูกัดแล้วมันต้องมีหมูมีเพื่อนไปส่งอีกไปนอนเฝ้าอีก สรุปแล้วก็คือความซื่อ ความบ่รอบคอบเจ้าของผู้เดียวทำให้หมู่ผู้อื่น ลำบากนำคันว่าเฮารอบคอบซะมันก็บ่มีปัญหา แต่เฮ็ดจังไดได้ล่ะหมู่ก็ต้องช่วยกัน เพราะมันเจ็บขึ้นมาแล้วเด้ เออมันเจ็บขึ้นมาแล้วก็ต้องช่วยกัน ปล่อยปละละเลยบ่ได้นะนาทีเลยบัดนาทีทุกองค์เลย นาทีก็ทางหลวงพ่อด้วยหลวงพ่อ ปล่อยปละละเลยบ่ได้คือกันลูกน้องเจ็บไข้ได้ป่วย คันว่ามีหยังเกิดขึ้นภายในวัดพระเณรบ่ได้ให้ความสนใจ ปล่อยปละละเลยเนี่ยเป็นอาบัติทุกกฎตั้งแต่หลวงพ่อปรับโทษไป ตั้งแต่หลวงพ่อเนี่ยทุกองค์คำว่าบ่ผู้ใดบ่มี บ่ได้ใช้ใจในการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ป่วยของ พระของเณรอยู่ในวัดนะ ถ้าหลวงพ่อเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นกันพระเณรอยู่ในวัดบ่ให้ความสนใจ พระในวัดกับปรับอาบัติทุกกฎขึ้นกัน นี่แหละพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่า เมื่อพวกท่านทั้งหลายเสียสละออกจากมาออกมาจากบ้านเรือน มาอยู่ด้วยกัน พวกท่านทั้งหลายต้องพึ่งพาอาศัยกัน มีอะไรอย่างเกิดขึ้นพวกท่านต้องช่วยกันดูช่วยกันแลช่วยกันรักษากันจนถึงตายและหาย ถ้าว่าผู้ใดก็ตามบ่ได้ไม่ให้ความสนใจในการเจ็บไข้ได้ป่วยของหมู่เพื่อน ปรับอาบัติทุกกฎ ขาด ขาดการใส่ใจ เพราะในสิ่งโมนี่มันต้องถามไทยต้องบอก ถ้าจะให้องค์ใดไปช่วยองค์นั้นก็ต้องไปช่วย คันลงปฏิสงฆ์เออท่านไป เฝ้านะ เออถึงบ่อยากไปไปนั้นก็ต้องได้ไปเพราะมันเป็นวินัย ต้องได้ไป มูมูให้ไปเฝ้าแล้วไปเบิงนะ ไปซอยนะ ต้องไปเบิง นี่แหละ อืมสิ โมให้ความสนใจบ่ได้ อันนี้ศีลและวินัย แต่บ่ให้มันกัดทันทีที่สุดมันไป แต่มันกัดแล้วเฮ็ดจังไดล่ะอย่างที่ว่าเนี่ยนะนะ เพราะนั้นต้องระมัดระวังนะพวกเขานะเมื่อนี้เขาบอกเรื่องงูอีกคือกันเมื่อวานเนี่ยเขาบอกเท่านึงแล้วล่ะเพราะมันเรื่องมาท่านจบ นะต่อไปรับพรอนุโมทนาให้พร